ช่วงเย็นวันนี้เมืองทองของเราได้แถลงข่าวเปิดตัวกุนซือคนใหม่ของทีมกิเลนผยองนั่นก็คือเอริเก้ มานูเอล ดาซินวา คาลิสโต อดีตกุนซือทีมชาติเวียดนามเข้ามาทำทีมเมืองทองของเราในฤดูกาลในซีซั่นนี้นะครับในสัญญาการคุมทีม 2 ปี พร้อมออปชั่นต่างๆอีกมากมาย ถ้าว่าคาลิสโตนั้นทำทีมประสบความสำเร็จนะครับในการแถลงข่าวครั้งนี้คาลิสโตก็ได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อมวลชนในเมืองไทยแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียว <laughs> ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนจากทุกแขนงด้วยนะครับ และในการคุมทีมของคาลิสโตในครั้งนี้ของสโมสรของเรานะครับผมรู้สึกเองว่าเป็นโจทย์ที่ใช่และแก้ไขได้แบบถูกใจแบบสุดๆเลยละครับเพราะจากการฟังคำพูดของคาลิสโตในวันแถลงข่าวนั้นเขามาพร้อมความมั่นใจและบุคลิกที่เด็ดเดี่ยวครับ ที่สำคัญดูค่อนข้างเป็นคนที่มีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อพาทีมเมืองทองของเราเป็นแชมป์ในทุกรายการที่เข้าแข่งขัน และต้องการทำให้ทีมเมืองทองของเราเป็นอันดับหนึ่งของในอาเซียนและเอเชียในอนาคต และตัวเขาสัญญาว่าจะทุ่มเทเวลาการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงของเขานั้นให้กับทีมเมืองทองแหมพูดจาแค่นี้ก็เรียกว่าได้ใจกองเชียร์ของเราไปเต็มๆครับ และหลังจากนั้นนะครับคาริสโตยังได้บอกอีกว่านักเตะทุกคนที่เล่นภายใต้การคุมทีมของเขานั้นจะต้องทุ่มเทกันให้เกิน 200% ทุกคนเรียกว่างานนี้นักเตะของเราเจอโค้ชค่อนข้างเฮี้ยบเข้าเลยเลยทีเดียวครับแหมก็ต้องแบบนี้แหละครับทีมอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ต้องทุ่มเทและเต็มที่ให้กับทุกเกมอย่างที่เห็นนี่แหละครับ หลังจากนั้นนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ถามคาริสโตว่ามั่นใจไหมกับการทำให้ทีมเมืองทองเป็นแชมป์นั้นคาริสโตก็บอกว่าเป็นงานที่หนักใจพอสมควรนะครับ แต่ด้วยองค์ประกอบโดยรวมของทีมเมืองทองนั้นไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการสภาพ ความสามารถของนักเตะเมืองทองที่ทีมชาติทั้งทีมนะฮะ คาริสโตก็บอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะทำทีมให้ประสบความสำเร็จได้แม่คุณผู้ชมครับต่อไปนี้กองเชียร์อุลตร้าเมืองทองและกิเลนผยองของเราก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมกับความตื่นเต้นบทใหม่ของกุนซือคาริสโตคนนี้ได้อย่างแน่นอนครับด้วยบุคลิกในวันแถลงข่าววันนี้บอกได้เลยว่าทีมเมืองทองของเรามาได้ถูกทางแล้วล่ะครับคุณผู้ชม